ทำนายไพ่ย,ยิปซีรายเดือนสำหรับคนเกิดวันอังคารช่วงวันที่1-30กันยายน2568ไพ่ที่ได้ t ด e Chariot, Knight of Cups, King of Pentacles การงานเดือนนี้มีโอกาสก้าวหน้างานที่ต้องใช้ความกล้าหาญและการตัดสินใจเด็ดขาดจะสำเร็จเป็นอย่างดี ผู้ใหญ่หรือหัวหน้าจะเห็นความสามารถของคุณมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นหรือได้งานใหม่ที่มั่นคงกว่าเดิมการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่มั่นคงและดีขึ้นรายได้เข้ามาจากหลายทางโดยเฉพาะจากความสามารถส่วนตัวและการลงทุนแต่ควรวางแผนใช้เงินอย่างมีระเบียบไม่ควรใช้ใจ่ายฟุ่มเฟืยเพราะมีรายใจ่ายใหญ่หญรอยอยู่ความรักคนโสดมีเกณฑ์พบคนที่เข้ามาทำให้หัวใจพองโต แต่ต้องเลือกให้ดีเพราะอาจมีหลายคนเข้ามาพร้อมกันคนมีคู่ความสัมพันธ์มั่นคงและแน่นแฟนมากขึ้นอาจได้วางแผนเรื่องอนาคตรหรือสร้างฐานะร่วมกันสุขภาพแข็งแรงขึ้นกว่าช่วงก่อนแต่ควรระวังอุบัติเหตุเล็กๆระหว่างเดินทางและควรดูแลเรื่องอาหารการกินไม่ให้เกินพอดีคำแนะนำประจำเดือนเดินหน้าในสิ่งที่วางแผนไว้ด้วยความมั่นใจแต่ต้องมีวินัยและควบคุมอารมณ์ให้ดีใช้ความพยายามและความตั้งใจจริงจะนำคุณไปสู่ความสำเร็จที่คาดหวังหากมีโอกาสเดินทางหรือติดต่อกับ คนต่างถิ่นต่างชาติจะเป็นผลดีฉลกคคำทํานายแบบสั้นๆ Lucky Color สีแดงสีทอง Lucky Number สี่เก้าคำเตือนระวังการใจร้อนเกินไปอาจทำให้พลาดโอกาสที่ดีหรือเกิดการทะเลาะโดยไม่จำเป็น h e r e s the Tarot Monthly Reading Fortune b a r n เซนพ1 3 0 2 in English Tarot Reading t u n e b a r n เซฟต e มเบอร์2 5 l o ิ e the l o v ิ r วอรบวกในออฟคัพโรแมนต์ o ลัสม์ดิสมันคัพเปอร์เมื่อ p e พิ e รี e น e e เปอ i ์อิน a ทอร n d าซีแอนด์ n ันเดอร์สแตนดิงไวด์ซิงเกิลเมื a อ m i ็นเคัล n ตอ o ์เอทามิ c o แอดมิร e ร์ออร์อันเอ o กซ o เบกคนแว a r t but balance pattern with clear communication career the c h i c e บวก three of one progress and success are possible if you stay focused over seas o opportunity new venture or career expansion m a m e your way ad stay determined y o U.F. r e f o r t w i l l p a y o f f Don t Let Distraction steer y o U. Off Track Finance a c of Pentacles บว Six of p e n t a c l e New Income Opportunity or Financial Support a l i l y Investment May Bring Good Return Ad w i c e Be Generous But Avoid Unnecessary Lending To Unreliable People h e a l t h Temperance บวก n i of c u p Overall h e a l t h Look Positive e m o t i o n a l wellbeing in f l o e with and balance between work and rest will keep you energized. a d v why avoid overindulgence in food or alcohol. Moderation is key. Monthly g i d a n September bring growth, harmony, and new beginning for t o u day born individual. This month highlight opportunity in love, career expansion, and stable finance. Key advice: stay focused, keep balance in life. And Embrace o p portunity with confidence fortune hint short o m e n lucky color red white turquoise lucky number 3, 7, 9, 2 1 warning don't rush decision in love o r m o n e y pati yongs enter lasting success